หลังจากที่โนโดน skill Wind Blast ของลีนไป โนนั้นก็คิด มีแต่จะต้องมุ่งหน้าไปเท่านั้น เราจะต้องยื้อเวลาเพื่อให้พวกลีนหนีไปให้ได้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือปัดป้องทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า เพราะหากพวกทหารมีอาวุธอยู่ในมือพวกลีนอาจจะเป็นอันตรายได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่โน parry ทุกอย่างขึ้นไปบนฟ้า และพอโนได้เจอกับราชาเดลิดัสครั้งแรก โนก็สงสัย ตาแก่คนนี้เป็นใครกันเนี่ยทำไมถึงได้มาอยู่ในสนามรบแบบนี้ได้ อีกทั้งก็ยังใส่ชุดเกราะสีทองที่เด่นสะดุดตาอีก แต่ดูยังไงคนคนนี้ก็เป็นเพียงแค่ตาแก่ธรรมดาเท่านั้น และนี่ก็คือเหตุผลที่โนจ้องมองราชาเดลิดัส ในตอนนั้นโนที่เห็นว่าดาบและโล่กำลังร่วงลงมา เขาก็เลยรีบวิ่งไปอีกครั้งเพื่อ parry ดาบและโล่ขึ้นฟ้าไป เพราะเขาไม่ต้องการให้เหล่าทหารหยิบดาบและโล่ขึ้นมาต่อสู้ แต่ในขณะที่กำลัง parry อยู่ โนก็ได้เหลือบไปเห็นโล่เคลื่อนที่เอจิสซึ่งโนก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่กันไว้ดีกว่าแก้ โนก็เลยทำการ parry โล่เคลื่อนที่เอจิสไป จากนั้นก็วิ่งกลับมาที่เดิมในตำแหน่งที่ราชาเดลิดัสอยู่ เพราะที่ตรงนี้สามารถมองเห็นทั้งสนามรบได้ โนที่เห็นราชาเดลิดัสก็ยิ่งงง ว่าตาแก่คนนี้มาทำอะไรอยู่ที่นี่ ที่นี่มันอันตรายไม่ใช่หรอ ในตอนนั้นดาบและโล่ก็กำลังจะร่วงลงมาอีกครั้ง โนก็เลยวิ่งไป parry อีกรอบ และกลับมาที่เดิม ราชาเดลิดัสที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้ง ซึ่งในตอนนี้โนก็เหนื่อยแบบสุดๆ ราชาเดลิดัสที่เห็นโนก็บอกแก แกนั่นเอง โนที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ ตาแก่นี่รู้จักเราด้วยอย่างนั้นหรอ ราชาเดลิดัสที่เห็นโนจ้องมองมาทางนี้ก็รู้สึกหวาดกลัว แบบนี้ต้องถูกฆ่าแน่ โนที่เห็นแบบนั้นก็คิด นี่คงกลัวว่าเราจะทำร้ายสินะ ราชาเดลิดัสก็ได้ชักดาบออกมา โนนั้นก็คิด ดาบแบบนี้เราไม่จำเป็นต้อง parry หรอก จากนั้นโนก็วิ่งผ่านราชาเดลิดัสไปเพื่อ parry ปืนใหญ่เวทมนต์บิลแน็กและพอกลับมาที่เดิม ราชาเดลิดัสที่เห็นโนก็ยิ่งหวาดกลัวขึ้นไปกว่าเดิม แต่โนก็ได้วิ่งหายไปเพื่อทำการ parry เป็นรอบสุดท้าย และในระหว่างที่โนกำลังวิ่งไป parry ไปนั้น โนก็คิด ตาแก่ใส่เกราะทองนั่น ถ้ามัวแต่อยู่ตรงนั้นก็จะเป็นอันตรายไม่ใช่หรอ พอโน parry เสร็จโนก็ได้กลับไปหาราชาเดลิดัสอีกครั้ง ราชาเดลิดัสที่เห็นโนก็บอกทำไมมันไม่เป็นอย่างที่ข้าคิดเอาไว้ ซึ่งตอนนี้โนก็เหนื่อยจากการ parry จนไม่มีแรงที่จะพูดตอบราชาเดลิดัส ในตอนนั้นโนก็นึกขึ้นมาได้ ตาแก่นี่คิดว่าเราจะทำร้ายก็ไม่แปลก เพราะเราถือดาบมาด้วยนี่นา โนพอคิดได้แบบนั้น ก็เลยปักดาบลงพื้นและพยายามที่จะบอก ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เขาไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่โนนั้นก็เหนื่อยจนไม่สามารถพูดอะไรได้ โนก็เลยจะหาวิธีสื่อสารว่าเขานั้นมาดี โนจึงได้ยิ้มให้กับราชาเดลิดัส ราชาเดลิดัสพอเห็นรอยยิ้มของโนก็กลัวจนฉี่ราด และรีบวิ่งขึ้นม้าหนีไปทันที โนที่เห็นแบบนั้นก็งง และได้ล้มทรุดลง เพราะเขาใช้พลังมากเกินไป ซึ่งโลฮิลก็ไม่สามารถรักษาได้ ในตอนนั้นโนก็ได้กระอักเลือดออกมา พวกทหารของจักรวรรดิที่เห็นแบบนั้น ก็พยายามที่จะเข้ามาจับตัวโน โนที่เห็นแบบนั้นก็คิด มาได้แค่นี้เองสินะ ลีน อีเนตโลโร ทั้ง3คนหนีไปให้ได้นะ แต่ก่อนที่ทหารของจักรวรรดิจะได้เข้ามาจับตัวโน ก็ได้มีเสียงตะโกนขึ้นมาว่า Shooting Star พอสิ้นเสียงก็มีฝนธนูถูกยิงลงมาจากฟ้า โนที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันที ท่าโจมตีนั้นมันท่าของอาจารย์ผู้ฝึกสอนฮันเตอร์กิล พวกทหารของจักรวรรดิที่จะเข้ามาจับตัวโนจู่ๆก็ได้ปลิวไปด้วยท่า Dragon Glaive โนที่หันไปมองก็ได้เจอเข้ากับกิลเบิร์ต นายเองก็มาด้วยงั้นหรอ กิลเบิร์ตที่ได้มองไปรอบๆก็ถาม ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของนายอย่างนั้นหรอ ในตอนนั้นซิกก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับที่บอก ขอบคุณนายมากนะ และเดี๋ยวที่เหลือพวกเราจะเป็นคนจัดการเอง ถ้าเก็บงานแค่นี้ยังทำไม่ได้ อัศวินทั้ง6ของเมืองหลวง ก็คงจะเสียหน้าแล้วล่ะ พอพูดจบซิกกับกิลเบิร์ตก็กระโดดลงไปจากหน้าผา ซิกก็ได้ใช้ท่า Thousand Blade โจมตีใส่พวกทหารของจักรวรรดิ โนที่เห็นแบบนั้นก็จำได้ดี เพราะท่านี้เป็นท่าของซอสแมนที่ตัวเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นมาโดยตลอด โอเคนกับเซนที่ยืนดูอยู่บนหน้าผาก็ได้บอก ก็บอกแล้วไงว่าอย่าฆ่าเกินจำเป็นน่ะ คนตายมันพูดไม่ได้นะ โอเคนที่เห็นว่าพวกดันดักกำลังมุ่งหน้าไปทางศัตรู ก็ได้ใช้เวทมนต์พันธนาการพวกทหารของจักรวรรดิเอาไว้ทำให้พวกดันดักจัดการพวกทหารของจักรวรรดิได้อย่างง่ายดาย จากนั้นโอเคนก็ได้ใช้เวทมนต์ดินโจมตีทหารของจักรวรรดิจนล้มตายเป็นจำนวนมาก เซนที่เห็นแบบนั้นก็บอก ถึงเวลาที่ผมจะต้องออกโรงแล้วสินะครับ พอพูดจบเซนก็ได้ไปช่วยเหลือทหารของจักรวรรดิที่ยังรอดชีวิตเพื่อจับมารีดเค้นข้อมูล โนที่ได้เห็นอาจารย์ทั้ง6อีกครั้งก็ตื่นเต้นมาก และได้นึกถึงการฝึกในตอนที่เขาฝึกกับทั้ง6คนบิเน็กกับคลาวพอเห็นโนก็จำได้ทันที ชายคนนั้นคือโนซินะ ไม่เจอกันนานเลย ซึ่งในตอนนี้อาการของโนก็ดีขึ้นแล้ว เพราะได้ลีนมาช่วยรักษาให้ซิกก็บอกเซนทำการสอบสวนทหารของจักรวรรดิจนตอนนี้พวกนั้นยอมเปิดปากแล้ว ดูเหมือนว่าทหารของจักรวรรดิจะมีเพียงเท่านี้แหละ เมื่อรวมกับมังกรปีศาจและ monster ที่โจมตีเมืองกำลังรบของศัตรูก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของราชาเดลิดัสจะหนีไปได้ โอเคนที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ แก่ขนาดนั้นยังจะมาที่สนามรบอีกงั้นหรอ ซิกก็บอก ดูเหมือนว่าฝั่งนั้นจะมั่นใจในการเตรียมทัพเอามากๆ และไม่คิดเลยว่าตัวเองจะแพ้ โอเคนก็บอก ไอ้แก่นั่นมันโง่หรือเปล่าเนี่ย โนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกไอ้แก่ หมายถึงตาแก่ที่อยู่ในสนามรบหรือเปล่าครับ โอเคนก็ถาม นี่นายเคยเจองั้นหรอ โนก็ตอบรับ เป็นตาแก่ที่ใส่ชุดเกราะสีทองไปทั้งตัว โอเคนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเกราะสีทองงั้นหรอ นั่นคงจะเป็นโอริฮารุกอน ถ้าใช่ละก็ นั่นเป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่ล้ำเลิศที่จะมอบ skill ให้มากมาย แบบนี้เรื่องที่หนีได้ไวก็พอจะเข้าใจได้ ซิกก็บอก หากเจ้านั่นหนีข้ามชายแดนไปแล้วแล้วก็พวกเราคงจะไล่ตามไปไม่ได้ เพราะที่นั่นมีป้อมปราการและสะพานที่ใช้ในการข้ามหุบเขาอยู่ โอเคนก็บอกนั่นสินะ วิธีทั่วไปคงตามไปไม่ทันแล้ว แต่ถ้าหากบินบนฟ้าได้ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งโนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก บินบนฟ้างั้นหรอ ถ้างั้นก็อาจจะทำได้ก็ได้นะครับ ถ้าหากเจ้านั้นยังไม่ตายแล้วก็นะ โอเคนที่ได้ยินแบบนั้นก็งง จากนั้นโนก็ได้พาทุกคนไปยังตำแหน่งที่เจ้ามังกรนั้นนอนบาดเจ็บอยู่ โอเคนที่เห็นเจ้ามังกรก็ตื่นเต้นแบบสุดๆ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นตัวตนของตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ เซนเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพราะเขาก็ไม่คิดเลยว่าจะได้มารักษามังกรที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ หลังจากที่เซนเริ่มรักษาให้กับเจ้ามังกร แผลตามตัวของเจ้ามังกรก็เริ่มหายสนิท ในตอนนั้นเซนก็ได้บอกโตขึ้นเยอะเลยนะครับ โน โอเคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอะไรนะ ชายหนุ่มคนนี้คือโนอย่างนั้นหรอ เซนก็ตอบรับ และหลังจากที่พูดคุยทักทายกันเสร็จ โอเคนก็ถาม นี่พวกเราจะขี่หลังเจ้ามังกรตัวนี้ได้จริงๆหรอ มันจะไม่เป็นไรแน่นะ โนก็บอกไม่เป็นไรครับเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะพวกเรามีโรโลอยู่ โรโลที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่ยืนงง โอเคนก็ถามกับโรโล นี่เจ้ามั่นใจขนาดไหนงั้นหรอ โรโลก็บอกอย่างมั่นใจ ผมเองก็ไม่มั่นใจครับ โอเคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าซีด และหลังจากที่เจ้ามังกรได้สติกลับมา โนก็ได้บอกให้โรโลเข้าไปคุยกับเจ้ามังกร แต่เจ้ามังกรกลับคำรามออกมาด้วยความโกรธ โนก็บอกคงจะโกรธอยู่สินะ โรโลที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ นี่เข้าใจด้วยเหรอครับว่าเจ้ามังกรนั้นคิดอะไรอยู่โนก็บอกนิดหน่อยนะฟังจากเสียงคำรามฉันก็พอจะรู้เพราะฉันเคยอยู่ในป่ามาก่อนโรโลก็บอกเจ้ามังกรบอกว่าอยากเอาคืนนะครับเขาบอกว่าอยากให้สั่งการหน่อยโอเคนที่ได้ยินโนกับโรโลคุยกันก็ตกใจสุดยอดไปเลยถึงขนาดทำให้มังกรในตำนานเชื่องได้เลยเหรอเนี่ยซึ่งโอเคนก็คิดว่านี่คือฝีมือของโรโลโนก็บอกโรโลเนี่ยสุดยอดไปเลยนะโรโลนั้นก็ปฏิเสธพร้อมกับที่บอกเจ้ามังกรตัวนี้มองคุณโนเป็นแต่ในตอนนั้นเจ้ามังกรก็ได้คำรามออกมาโรโลก็บอกเจ้ามังกรบอกว่าอยากรีบไปแล้วครับโนก็บอกนั่นสินะใครที่จะไปก็เตรียมตัวเลยลิงก็บอกว่าเธอจะไปด้วยเพราะถ้าโรโลไม่ไปด้วยก็ไม่มีใครเข้าใจที่มังกรปีศาจพูดเพราะแบบนั้นฉันกับอิเนสจะไปเป็นคนคุ้มกันให้ค่ะอาจารย์เองก็จะไปด้วยสินะคะโนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเพราะเขาไม่ค่อยจะถูกกับที่สูงสักเท่าไหร่จะให้ขี่หลังเจ้ามังกรและบินไปบนฟ้าเนี่ยนะแต่เราจะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่ทำให้โรโลเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โนก็เลยบอกว่าเขาเองก็จะไปด้วยลีนที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจพร้อมกับที่บอกขอบคุณนะคะอาจารย์ถ้าหากมีอาจารย์อยู่ด้วยก็สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะเซนเองก็จะขอไปด้วยเพราะเขาต้องไปฮิวให้กับเจ้ามังกรอีกอย่างเรื่องการพูดคุยกับศัตรูเป็นเรื่องที่เขาถนัดคลาวเองก็จะไปด้วยเพราะเธอจำเป็นที่จะต้องใช้ skill ซ่อนเร้นให้กับเจ้ามังกรไม่อย่างนั้นมันจะสะดุดตาเกินไปโอเคนที่เห็นแบบนั้นก็อยากจะไปด้วยแต่เซนก็ห้ามเอาไว้พร้อมกับที่บอกท่านไปไม่ได้นะครับเพราะท่านต้องจัดการกับภูเขาที่ท่านเสกออกมาก่อนโอเคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเซ็งในตอนนั้นราชาเคกับเรนก็ได้เดินทางมาที่นี่เรนก็บอกว่าเขาจะขอไปด้วยลีนพอได้เห็นราชาเคก็ดีใจที่พ่อของเธอยังปลอดภัยดีอีเนสก็รีบขออภัยเรนที่ตัวเธอไม่ได้พาท่านลีนในเบิกไปยังอาณาจักรมิดเลอร์แต่กลับย้อนกลับมาที่อาณาจักรแทนเรนก็บอกเจ้าไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกเพราะคนที่ขอร้องเรื่องไร้สาระคือข้าเองเจ้าทำได้ดีมากที่ย้อนกลับมาหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จพวกโนก็เตรียมตัวออกเดินทางราชาเคก็ได้บอกกับเรนการตัดสินใจหน้างานให้เจ้าตัดสินใจได้เลยแล้วก็ท่านโนขอโทษที่เอาแต่พึ่งท่านแต่ข้าขอฝากทุกคนด้วยโนก็บอกไม่ต้องเป็นห่วงเลยยังไงพวกเราก็จะต้องกลับมาให้ได้พอพูดคุยกันจบโรโลก็ได้สั่งให้เจ้ามังกรบินขึ้นฟ้าเจ้ามังกรก็ได้บินขึ้นและทะยานออกไปตามหาตัวราชาเดลิดัสพอพวกโนไปแล้วดันดาก็ได้บอกจะดีงั้นหรอที่ไม่ไปทักทายโนหน่อยนะอุตส่าห์ได้เจอตัวทั้งทีซิกก็บอกจริงๆแล้วพวกเราไม่จำเป็นต้องออกโรงเลยด้วยซ้ำเมื่อก่อนที่พวกเราคิดจะนำเด็กคนนั้นมาเลี้ยงดูมันเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์พวกเรามั่นใจในตัวเองเกินไปดูสิ่งที่โนทำได้ในตอนนี้สิดันดาก็บอกนั่นสินะโนในตอนนี้อย่างกับวีรชนในเรื่องเล่าเลยซิกก็ได้นึกถึงตอนที่โน parry ทุกอย่างจนลอยขึ้นฟ้าไปซึ่งซิกก็รู้สึกตกตะลึงมากและรู้สึกอับอายในความประมาทเลินเล่อของตัวเองและการที่ซิกได้เห็นฝีมือของโนมันก็เลยทำให้เขารู้สึกถึงความอ่อนด้อยในตัวเองดังนั้นเขาจึงตั้งใจจะเริ่มฝึกฝนใหม่ตั้งแต่หนึ่งอีกครั้งเขาจะปล่อยให้ฝีมือดาบของเขาขึ้นสนิมไม่ได้ดันดาที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกถึงจะพูดแบบนั้นแต่ดูเหมือนว่านายจะดีใจมากเลยนะตัดมาทางด้านโนในตอนนี้พวกโนก็กำลังพากันมองหาราชาเดลิดัสเพราะอีกไม่นานก็จะเข้าใกล้เขตปกครองของจักรวรรดิแล้วพวกเราจะบุกมั่วซั่วไม่ได้พวกเราต้องพิจารณาถึงการถอยกลับด้วยในตอนนั้นลีนก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่บนสะพานพอข่าวมองไปก็เห็นว่าเป็นราชาเดลิดัสซึ่งตอนนี้ก็มาถึงแนวป้องกันของจักรวรรดิแล้วหากข้ามกำแพงไปเราคงกลับมาโดยไร้บาดแผลไม่ได้แน่ถึงจะใช้ skill ซ่อนเร้นในตอนนี้ผลของมันก็คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่เรนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเราจะปล่อยให้มันรอดไปไม่ได้เจ้านั่นมีอุปกรณ์เวทมนต์ที่ทรงพลังมันสามารถเพิ่มกำลังรบเท่าไหร่ก็ได้ ดังนั้นเราจะปล่อยให้มันตั้งตัวไม่ได้เด็ดขาด ลีนที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจได้ทันที ตอนนี้สงครามมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อีเนสก็บอก ถ้าอย่างนั้นได้โปรด อนุญาตให้ดิฉันทำลายล้างด้วยค่ะ ลีนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เพราะปกติแล้วอีเนสไม่เคยใช้พลังของตัวเองออกมาง่ายๆ ตอนนี้เธอคงจะโกรธอยู่สินะ เพราะเมืองหลวงที่เธอสาบานว่าจะปกป้องกลับถูกย่ำยี อีเนสก็บอก หากจุดนี้เป็นเส้นทางที่เราต้องกลับ ดิฉันคิดว่าตอนนี้เราควรทำลายสิ่งนั้นเลยค่ะ ซึ่งสิ่งนั้นที่อีเนสหมายถึงก็คือปืนใหญ่บิลแน็กที่ตั้งอยู่บนกำแพงเขตแดนของจักรวรรดิ เรนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ ลงมือได้เลยอีเนส อีเนสที่ได้รับคำสั่งก็ได้เปลี่ยนโล่เป็นดาบ และทำลายกำแพงเขตแดนทันที จากนั้นเจ้ามังกรก็ได้บินทะลวงฝ่ากำแพงเขตแดนเข้าไป ซึ่งคลาวกับอีเนสก็ได้ช่วยกันทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า จนป้อมปราการของศัตรูราบเป็นหน้ากอง หลังจากที่ทำลายเสร็จอีเนสก็บอก เท่านี้ทางกลับของเราก็ปลอดภัยแล้ว เรนก็บอกทำได้ดีมากอีเนส ลีน การเคลื่อนไหวของพวกเราต่อจากนี้จะเป็นตัวตัดสินแนวโน้มของการสู้รบ เจ้าเตรียมใจไว้แล้วสินะ ลีนก็คิด ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ต่างล้วนแต่มีพลังเหนือชั้น และคนที่แข็งแกร่งกว่าใครก็คืออาจารย์ เรานั้นมองก้นบึ้งของอาจารย์ไม่ออกเลย ถึงแม้ว่าในตอนนี้อาจารย์จะยังไม่ได้พูดอะไร แต่อาจารย์เองก็คงจะฟังทุกอย่างด้วยความใจเย็นอยู่เป็นแน่ ดังนั้นท่านพี่คะ พวกเราไปบอกให้พวกมันรู้กันเถอะค่ะ ว่าพวกมันกำลังเล่นอยู่กับใคร พอพูดจบเจ้ามังกรก็ได้คำรามออกมา ซึ่งที่โนนั่งเงียบไม่พูดอะไรมาจนถึงตอนนี้ นั่นก็เป็นเพราะโนช็อกกับความสูงจนสลบไปแล้ว
彼らが誰に手を出したのか思い知らせてやりましょう。